อินทขิลคืออะไร และทำไมคนเชียงใหม่ถึงต้องใส่ขันดอก วันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ผมออกตัวก่อนนะครับว่าวันนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่า ก่อนจะมีเชียงใหม่ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่ของชาวรั้วเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยทุกข์แล้วก็ผีร้าย พระอินทร์จึงได้ช่วยเหลือ ท่านประทานบ่อเงินบ่อทองแล้วก็บ่อแก้วให้คนรั้วใช้อธิษฐาน แต่มีข้อแม้ว่าทุกคนจะต้องรักษาศีลพูดจริงทำจริงไม่โลภพอทำตามเมืองก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาทันตาเห็นแต่เมื่อข่าวความมั่งคั่งแพร่ออกไป เมืองอื่นก็ยกทัพมาแย่งคนรั้วไม่รู้จะต้องทำยังไง จึงส่งฤาษีไปขอความช่วยเหลือจากพระอินทร์พระอินทร์จึงให้ยักษ์สองตนชื่อว่าพญายักษราชและพญาอมรเทพหอบเสาอินทขิลมาฝังกลางเมือง เพื่อปกป้องนครนพบุรีหรือก็เชียงใหม่นั่นเองเสาเนี้ยมีฤทธิ์ทำให้ศัตรูกลายเป็นพ่อค้าเมืองปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยพลังจากเสาหลักเมืองนี้แต่แล้วคนเมืองเริ่มละโมบไม่รักษาศีลไม่ทำตามที่สัญญาไว้ยักษ์ทั้งสองโกรธมากจึงหามเสาอินทขิลกลับขึ้นสวรรค์และเมื่อเสาหายไปบ่อเงินบ่อทองบ่อแก้วก็เสื่อมลงเมืองกลับสู่ความทุกข์อีกครั้งหนึ่งมีผู้เฒ่าชาวรั้วคนหนึ่งบูชาเสาอินทขิลด้วยใจทุกวันเมื่อรู้ว่าเสาถูกนำกลับสวรรค์เขาเสียใจมากจึงบำเพ็ญศีลใต้ต้นยางอยู่นานถึง3ปีจนพระเถระรูปหนึ่งมาทำนายว่าเมืองใกล้วิบัติพระเถระจึงแนะนำให้สร้างพิธีกรรมใหม่ทั้งฤาษีทั้งประชาชนช่วยกันหล่อกระทะอ่างขาวแล้วก็ฝังเสาอินทขิลใหม่ไว้เบื้องบนเพื่อดึงพลังศักดิ์สิทธิ์กลับมาให้เมืองอยู่รอดต่อมาในสมัยพระเจ้ากาวิละหลังขับไล่พม่าแล้วฟื้นฟูเมืองเชียงใหม่พระองค์ได้นำเสาอินทขิลมาประดิษฐานที่วัดเจดีย์หลวงและจัดให้มีพิธีบูชาเสาอินทขิลเพื่อให้ชาวบ้านได้สำนึกในคุณของเสาและขอพรให้เมืองสงบสุขจึงกลายมาเป็นประเพณีใส่ขันดอกอย่างที่เห็นในปัจจุบัน